มีน้องคอมเมนต์ขอมา พี่เอคะ ขอนิสัยตามเดือนเกิดแบบสั้นๆหน่อยค่ะ นิสัยตามเดือนเกิดจะตรงใจหรือเปล่า มาดูกัน คนเกิดเดือนมกราคม เป็นคนฉลาดมีไหวพริบ คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ เป็นคนโกรธง่ายแต่หายเร็วนะ คนเกิดเดือนมีนาคม เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น คนเกิดเดือนเมษายน เป็นคนเจ้าอารมณ์ คนเกิดเดือนพฤษภาคม เป็นคนมีความตั้งใจสูง คนเกิดเดือนมิถุนายน เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่าย คนเกิดเดือนกรกฎาคม เป็นคนฉลาดตรงไปตรงมา คนเกิดเดือนสิงหาคม เป็นคนเด็ดเดี่ยวและมีความสุภาพ คนเกิดเดือนกันยายน เป็นคนจิตใจดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนเกิดเดือนตุลาคม เป็นคนรักความก้าวหน้า คนเกิดเดือนพฤศจิกายน เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ คนเกิดเดือนธันวาคม เป็นคนมีความเป็นผู้นำสูง ชอบเข้าสังคมด้วยนะ นิสัยตามเดือนเกิดตรงใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะ